อยู่ปะ
Peter Pan, that's what they call me. I promise that.
อุ้ยแดด สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะมิวกับแฟนก็จะไปช้อปปิ้งก็จะไปซื้อของกินอะไรอย่างงี้เนาะก็ของกินหมดแล้วนะคะมิวก็จะไปซื้อตับด้วยนะคะ ก็ฉลองครบ สามหมื่น subscribe นะคะ แล้วก็นี่ มิกะจะพาไปตัดผมเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือน <laughs> ผมยาวมากแล้วก็อะไรนะคราวอ่ะ มาเต็มเลย <laughs> ก็จะไปตัดที่อ่าเขาเรียกอะไรนะไร่เสียวนะคะ ก็ใกล้ๆมัสกูนะคะ เป็นร้านตัดผมของ คนอิรักเหรอมิกะใช่ไหม อิรัก เป็นคนอิรักนะคะเขาเปิดร้านตัดผมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ คนละสีเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ดู นี่อย่างขาวอ่ะ <laughs> ดูหิมะนะคะ กลายเป็นสีดำเพราะว่า อันนี้ตรงใกล้ถนนนะคะ นี่เห็นไหมเป็นสีดำอ่ะ เต็มไปด้วยหิมะแล้วก็เอ้ย เหมือนน้ำแข็งมันละลายใช่ไหมแล้วก็ รถขับไปผ่านมาอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยเป็นสีดำนะคะ ดูนะคะ เหมือนขี้เถ้าเลยนะคะ City Market เนาะมิวกับแฟนก็จะไปหาอะไรกินก่อนที่ Subway นะคะ นี่อยู่ที่ตุรกุ ดูรอบๆก็จะเต็มไปด้วยหิมะที่แบบเป็นโคลนแล้วก็สีดำนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้อาหารแล้วนะคะ นี่อันนี้ของแฟนมิวเนาะใหญ่มาก <laughs> อันนี้ของมิวนะคะ ทรงผมใหม่ ไปค่ะลุยกินเลย นี่นะคะเพื่อนๆ เยอะมากอ่ะ ตอนนี้เราตัดผมเสร็จแล้วนะ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยข้างใน เพราะว่าคนเยอะมากเลยนะคะ นี่ <laughs> นี่เหรอ แต่ไม่ได้อ่าเขาเรียกอะไรนะโกนหนวดนะค่อยไปโกนที่บ้านนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่ไร้เสียวนะคะ วันนี้อากาศดีมากไม่หนาวนะคะ แดดมีแดดเนาะ ประมาณกี่องศานะ today อ่าวันนี้อากาศ ห้า องศานะคะ ไม่หนาวไม่ติดลบนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะไป ร้านขายหมูนะคะ จะไปซื้อเนื้อพวกเนื้อพวกตับอะไรอย่างงี้นะคะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ไปช้อปปิ้งมาเนาะ ก็ไปซื้อของกินนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามิวได้อะไรมาบ้างนะคะ มิวไม่รู้ว่าหมดไปกี่บาทนะคะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะว่าราคาหมดไปเท่าไหร่นะจำไม่ได้ นี่นะเขาก็ได้อ่าผักกาดมาเนาะ ผักสลัดไม่ใช่ผักกาดผักสลัดนะคะเพื่อนๆ อันนี้มันลดเหลือราคาประมาณหกสิบเก้าเซนต์อะ ที่ซิตี้มาร์เก็ตนะ นี่ เอามากินกับขนมจีน แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆนี่ ยาวมาก อันนี้ก็ประมาณหนึ่งยูโรเจ็ดสิบสี่เซนต์ มีผักชีนะคะ จะเอามาทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วกินกับตับ แล้ว <laughs> มะเขือไอไม่ใช่มะเขือเขาเรียกอะไรนะ แตงกวา แตงกวา ลืมชื่อ นี่นะคะ ของแฟนเนาะกินออกกำลังกาย แล้วก็มีขนมปังนะคะของเขา มายองเนส แล้วก็ป๊อปคอร์นนะคะ อันนี้คือ อันนี้สะดวกมากเลยนะคะ ไม่ต้องเอาไป เขาเรียกอะไรนะ ไป ไปคั่วในกระทะ คือเอาเข้าไมโครเวฟเลยนะคะเนี่ย คือง่ายมากเลยนะคะ ก็ใส่ในไมโครเวฟประมาณสามนาทีมั้ง ไม่แน่ใจนะสามนาทีมั้งใช่ไหมมิกะ
Kyllä, varmaan kolme, neljä.
ประมาณ สามนาทีหรือว่าห้านาทีสี่นาทีเนี่ย ไม่เกินนี้นะคะ ก็ได้กินแล้วนะคะ มายองเนสเนาะ แล้วก็ หมูกระดูกหมูนะคะ นี่ ประมาณหนึ่งโล ห้ายูโรกว่า จะมาทำซุปกระดูกหมูกิน แล้วก็ การะเกียอ่าลูกอม มีโค้กด้วย ตัวนี้ติดโค้กนะคะ เป็นโค้กอ่า zero เนาะ คือกินได้ตลอดอะ มีทิชชู่ด้วยนะคะเพื่อนๆ Paperi vessa ใช่ไหมมิกะ Paperi เวส Paperi vessa ก็คือ
Vessapaperi.
Vessapaperi <laughs> พูดกลับกัน Paperi เวสอ๋อ vessapaperi ใช่ไหม
Joo.
ก็คือกระดาษทิชชู่ห้องน้ำนะคะ เขาชอบเหมือนที่นี่เขาจะพูดแบบกลับอะไรอย่างเงี้ยนะหมิวก็ชอบคิดเหมือนภาษาไทยอ่ะ พูดตรงตัวเลย แล้วก็มีไข่นะคะนี่ ไข่ ไข่ที่นี่เป็นสีขาวนะคะ นม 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 วันนี้มีเมนูพิเศษมานำเสนอด้วยก็คือตับนะคะเพื่อนๆหมิวไปได้ตับมา แล้วนี่ก็มันหมู แฟนหมูจะเอามาทำซุป ซุปมันหมู นี่หอย นางรมใช่ไหมหอยนางรมเนาะอันนี้ก็คือชิ้นละสองยูโรนะคะ หนูก็เลยเอามาลองสี่ชิ้นนะคะเพื่อนๆนี่ หมิวอยากได้ปลาปลาหมึกใหญ่อะแต่มันไม่มีนะหมิวทำให้แฟนถามแล้วว่ามันไม่มีอะ มีแอปเปิลนะคะ ที่นี่หนึ่งยูโรนะต่อหนึ่งกิโลอะถูกมากเลยก็เลยเอามา กินก่อนไปทำงาน เอาไปโรงเรียนนะคะ ตับ อันนี้ก็คือตับนะคะตับร้านที่หมิวไปซื้อเนี่ยเป็นร้านที่ขายของสดทุกวันเลยนะคะก็เป็นร้านขายพวกเนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อวัวไก่อะไรเงี้ยนะคะเป็นของสดนะคะนี่ก็ไปได้ตับมานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมากินจุตับคือไม่ได้กินนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วหมิวว่านะ แล้วก็เป็นขนมปัง อันนี้เป็นขนมปังที่แบบแข็งนะคะกินไปแล้วมันจะมีเสียงเนาะ ก็เลยเอามานะคะเอามาลองเพื่อจะทำเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ นะ มีขิงด้วย แฟนหนูจะกินนะ เขาอยากลองกินนะเพราะว่าเขาปวดตามร่างกายอะไรเงี้ยเขาไปอ่านเจอในอินเทอร์เน็ตเขาก็เลยอยากลอง ขิงนี่ กินขิงสดๆเนาะน่าจะอร่อยดีนะ คิดถึงไส้กรอกแล้วก็ไก่ผัดขิงอะไรเงี้ยนะ อร่อยดีอะมิกะ ขิง หมดแล้วนะคะเพื่อนๆที่ได้มาทั้งหมดวันนี้นะคะก็ได้มาไม่เยอะหมิวว่าจะไปร้านไทยด้วยแต่ไม่มีเวลาเพราะว่าวันนี้วันเสาร์แฟนหมิวจะไปออกกำลังกายนะคะก็เลย ไม่ได้ไปนะคะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะไปร้านไทยก็คือ ที่ตุรกีนะจะไปซื้อพวกของกินพวกของเดี๋ยวจะไปเดินดูของทำคลิปด้วยนะคะวันนี้หมิวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามให้หมิวด้วยนะคะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย เอาเปิดจ้า ฝรั่งอยากโชว์นะ อืมสุดหล่อ ไปตัดผมมาแล้ว อันนี้คล้ายๆแชมเปญนะคะแต่ไม่ใช่เนาะ
Sparkling wine.
สปาร์กอะไรนะ
Sparkling wine.
Sparkling wine
Mm.
เขาจะให้มิวเปิดนะมิวไม่กล้าเปิดนะเพราะว่า มันดัง
Carefully.
<laughs> กลัว เปิด <laughs> ใช้แรงมากเลยเนาะ <laughs> กริง
Is it Thai?
เออ เปิดค่ะ มีความพยายาม อ่ะ <laughs> Smell good.
Oh, you got crack.
<laughs> เอาเทใส่แก้ว นี่ น่ากิน ชิม
Tim.
อร่อยไหม อยู่ปะ
Mm.
<laughs> มีมีเพิ่มไม่อร่อยเหรอ
Not bad. I think it must be a little bit more cold.
อืม You not put ตู้เย็น นี่เดี๋ยวมันก็จะกิน